วันนี้เรามากินอาหารอีสานลาบเป็ดซิ่งร้อยเอ็ด ร้านนี้เปิด เปิดมาพักหนึ่งแล้ว ดูบรรยากาศก่อน กลางคืนก็จะมีไฟสบายสบาย อยู่ฝั่งตรงข้ามกับประปาปทุมธานี แล้วก็อยู่แถวแถวเอ่อไหนนะ อ๋อ บ้านเอื้ออาทร บ้านฉาง อยู่แถบเดียวกันกับเอื้ออาทรนะคะ บ้านฉาง อยู่บนฟุตบาท ร้านจะอยู่บนฟุตบาท ถ้าฝนตกก็จะลำบากหน่อย <laughs> ไม่มีหลังคา ช่วงนี้คนก็จะยังไม่เยอะหลังห้าโมงไปคนจะเยอะร้านเนี้ย เห็นประจำวันนี้ก็เลยแวะมาชิมดู เดี๋ยวเราสั่งอาหารไปเดี๋ยวรอสักครู่ ก็จะได้อาหารมา อ่าค่ะ ดูพี่เขาทำ ตอนนี้จะเป็นน่าจะเป็นลาบหมูที่เราสั่งไป ปลาดุกย่าง มีปลาดุกย่าง เนื้อ เนื้อชิ้นโตๆ
ลาบเป็ด ลาบวัวข้าวเหนียวค่ะ รถมีไหมอ่ะ สักกว่าด้วยนะเจ๊
อุ้ยมีไส้ย่างด้วยอ่ะ ปีกไก่ย่าง ไส้ย่าง อันนี้เป็นนู่นค่ะ มีเตาย่างด้วย น้องเลิกโรงเรียนมาก็จะมาช่วยพ่อช่วยแม่ขาย โอ้เก่งมากเลย เดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะกันนะคะ บรรยากาศ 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 ค่ะ เมนูอาหาร อืมป้ายชื่อร้านก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะอยู่ริมถนน อืม ป้ายชื่อร้าน มีเบอร์โทรไว้ให้ด้วย ใครจะมาก็โทรมาสอบถามก่อน เผื่อร้านเขาปิด เผื่อฝนตก ไปจ้า ไปรอกันที่โต๊ะ มาดูกันว่าเราสั่งอะไรไปบ้างาง มีลาบหมู มีน้ำตกเนื้อติดมัน แล้วก็ปีกไก่ปลาดุก เหลือส้มตำ มีส้มตำอีกอย่างหนึ่ง รสชาติคือแซ่บมากนะคะ น้ำจิ้ม เผ็ดแซ่บ เปรี้ยว
ถ่ายรวมเร็ว
โอ้ฮะ
ถ่ายรูปรวมมั้ง
เออแป๊บนึง ส้มตำน่ากินมาก ลองลุยกันเลย ชิมดู ชิมดู ป้อนข้าว เบบี ก่อนเลย เผ็ดมือ ขออนุญาตใช้มือ เปิด เดี๋ยวชิมส้มตำก่อน เปรี้ยวนำ ถ้าเป็นตำไทยปูอะไรเนี่ย น่าจะได้ เพราะว่า ปลาร้าเขาค่อนข้างจะแบบ กินไม่ค่อยแรง อันนี้ลาบหมูค่ะ ลาบหมูอร่อย อืม เดี๋ยวลอง น้ำตกเนื้อติดมัน น้ำตกเนื้อติดมัน อร่อย ต้องใช้ข้าวเหนียว ต้องใช้มือดึงข้าวเหนียวใกล้ๆ อุ้ย กัดมืออีก น้ำจิ้มเขาเด็ดสุดเลย อย่าลืมนะคะ แวะมาชิมกัน ลาบเป็ดซิ่งร้อยเอ็ด ฝั่งตรงข้ามประปาปทุมธานี รสชาติแซ่บมาก เมื่อกี้ผักอะไรอ่ะ มันเปรี้ยวอ่ะ
แต่มันดันนะ
เออ ไม่รู้อ่ะ โหระพารู้จักอยู่แต่อันนี้ใบเปรี้ยวๆมะกอก พ่อค้าจะเปิดเพลงให้ฟังแล้ว เดี๋ยวทีนี้เพลงก็จะเสียงดังกว่าเราแล้วเนี่ย แล้วก็จะไม่ได้ยินเสียง จะมีแต่เสียงเพลงกับเสียงรถ อาหารอีสานอีกร้านหนึ่ง ที่รสชาติแซ่บมาก ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝาก
ไป
กดไลค์ กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
อะไรกันเลยต้องติดข้าวปิดดิ
แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ดูสก่อน อร่อยไม่อร่อย เกลี้ยงบึง <laughs> หมดเกลี้ยง อร่อย อร่อย
เอา
อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอา